หมอกิ๊บธารินีนะคะ วันนี้คุยกับน้องหยกนะศึกษาทันตแพทย์ปีสามแล้ว เพิ่งทำเอ่อ ReLEx SMILE ไปเนาะประมาณกี่เดือนละ
ประมาณหกเดือนได้ละค่ะ
ช่วงนี้ยังตาแห้งไหม
เออน้อยลงค่ะคิดว่าน้อยลง
เออไม่ได้ใช้น้ำตาเทียมเท่าไหร่แล้วโอเค
ไม่ได้ใช้แล้วใช่ รู้สึกว่ามันใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะแบบว่า
เออ
ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรมาเกะกะหน้าแบบเราตลอดเวลา
อ่าเพราะบางทีเราต้องเริ่มขึ้นชั้นคลินิกใช่ไหมเริ่มต้องใส่อุปกรณ์เหมือนเดี๋ยวนี้คุณหมอฟันเขาต้องใส่ loupe ต้องอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
อ๋อหนูไม่ได้ใส่ลูปแต่ว่าหนูใส่เป็นเหมือนแบบป้องกัน
อ่าโอเคก็สะดวกขึ้น
ทำอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเพิ่มระยะเวลาในการที่แบบเราได้ใช้ชีวิตมากขึ้นนะ
อ่าก็คือชีวิตสะดวกมากขึ้น
ใช่ แบบยิ่งทำเร็วอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบมันก็ยิ่งคุ้ม
อ่าแต่ทำเร็วเนี่ยจริงค่าสายตามันก็ต้องคงที่อยู่ด้วยเหมือนกันเราอายุประมาณยี่สิบเอ็ดใช่ไหมยี่สิบสองประมาณนั้นเนาะซึ่งเผอิญค่าสายตาเราก็คือคงที่แล้วเราสั้นประมาณสักสามร้อยกว่าๆใช่ไหมคะ
ยี่สิบเอ็ดใช่ ใช่ค่ะ เออทำเถอะค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะคะ